สวัสดีวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่ง แม่รินก็มาอยู่ที่ป่าเกาลัดอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้ตั้งใจว่าจะมาเก็บเกาลัด มาดูเกาลัดซะหน่อยว่ามันยังเหลืออยู่ไหม มันหมดหรือยัง คนเข้ามาเก็บหมดหรือยัง หรือว่ามันยังมีอยู่ไหม ซึ่งก็เอ่อใบเกาลัดตอนนี้เหลืองหมดแล้วค่ะ ตามที่เห็นเลยค่ะทุกคนมันร่วงเต็มพื้นแล้วนะ ใบมันก็ร่วงแล้วก็ตามต้นมันก็เป็นแบบร่วงเกือบหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะมีเกาลัดให้เราเก็บหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวหาไม้ก่อนค่ะ หาไม้ไว้เขี่ยหน่อย นี่ ช่วงนี้มันลมมันพัดนะ มันอาจจะไปกองกองกันอยู่ใต้ อยู่ใต้ใบ มาลุ้นกันค่ะ ว่าจะมีไหม เดี๋ยวไปดู อย่างเงี้ยมันจะมีไหม ไม่มี เดี๋ยวไปดูตรงที่มันเป็นที่ลุ่มๆหน่อย ตรงที่คิดว่ามันน่าจะไปกองกันอยู่ตรงลุ่มๆค่ะทุกคน มาดูมาดู จะมีไหม อ่าไม่มีเลยเหรอ อู้นี่ไงทุกคน เจอแล้วค่ะ นี่ อู้ ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ นึกว่าหมดแล้ว นี่ แต่ต้องเขี่ยนะ เพราะว่าไม่งั้นนะไม่เจอ นี่ นี่ได้สามลูกแล้วค่ะ <laughs> วันนี้นะ ได้สักสิบลูกก็ดีแล้ว เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเริ่มหมดแล้วค่ะ มันหมดฤดูกาลของมันแล้วเนาะ นี่ นี่เล็กนะ นี่นี่นี่ อ๋อลูกเล็ก รู้สึกว่าคนอื่นเขาจะเขี่ยไปหมดแล้วหรือเปล่า อย่างนี้ก็เล็กค่ะเนี่ย แตกแล้ว เอาได้อยู่นะ เอาไปคั่ววันนี้เอาไปคั่วค่ะ ถ้าเอาไปคั่วนี่ลูกที่แตกก็เอาได้นะ แต่ถ้าเอาไปต้มนี่ เวลาเราต้มนี่น้ำมันก็จะเข้าข้างใน อุ้ยนี่ สวยอยู่ ว้าว อากาศมันเริ่มเย็นแล้วนะคะวันนี้ ต้องใส่เสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาว เลยนะ เมื่อวานนี้ลมแรงมากเลย มันไม่ค่อยมีแล้วแหละ มันเริ่มหมดแล้ว ได้มาหกลูก ตรงนี้มีลูกหนึ่ง ลูกนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ สวยอยู่นะ คือ ช่วงนี้มันยังมีให้เก็บอยู่เนาะ ก็เก็บไปก่อน แต่ว่าถ้าต่อไปเนี่ย ถ้าแบบมันไม่มีแล้วมันก็ต้อง ในในซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็มีขายอยู่นะคะ เราก็ซื้อกินในซูเปอร์เอาเนาะ ถ้าเราอยากจะกินหรือว่าบางที เราไปในเมืองอย่างเงี้ย เขาก็จะมี เขาอบขายด้วยนะ เขาจะมีรถรถ รถที่เขาตั้งอยู่ตามหน้าห้างตามอะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะอบขายนะ แล้วก็ไปซื้อกินเอา อันนี้ได้ไหม นี่ ลูกนี้ สวยอยู่ค่ะ นี่ สามเมล็ดเลยนะ แต่ว่าคงเอาได้อันแค่อันเดียวนั่นแหละ เอาได้สองอันเลยค่ะอันนี้ นี่ นี่ค่ะ มีฝรั่งมาเดิน ออกกำลังหรือเปล่า อุ๊ย สวยอยู่นะ เจอนะ เคลียร์หายิ่งกว่าหาเห็ดอีก อุ้ยลูกนี้ใหญ่อยู่ สองลูกอวบๆค่ะทุกคน สวยอยู่ ลูกนี้ด้วยนะ มาดูค่ะ นี่อันนี้ได้สามเมล็ดเลยดูสิ ยังอ่อนอยู่นะ ดูลูกนี้อีก นี่ ก็จากที่ตั้งใจไว้นะคะว่า วันนี้เก็บเกาลัดได้ประมาณ ยี่สิบ ลูกนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ถือว่าได้เยอะ แต่ว่าพอมาเก็บจริงๆค่ะทุกคนก็ได้เต็มตะกร้าอีกแล้ว นี่นะคะ มีทั้งลูกอ่อนด้วยนะ ลูกอ่อนที่มัน แบบว่ามันร่วงลงมาแล้วมันยังไม่แตกไง เราก็เหยียบ ใช้รองเท้าเหยียบเลย แล้วก็ออกมาได้แบบประมาณนี้เลยค่ะ นี่ ไปพักไว้สัก สามสี่ วันถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ อบกินได้แล้วค่ะทุกคน นี่ โอ้เดี๋ยวมัน แดดนะ แล้วก็มีฝรั่งก็มาเก็บด้วยนะ ข้างๆกันมา หลายคนอยู่ พอเขาเดินเดินเที่ยวนั่นแหละ พอเขาเห็นเรานั่งก้มๆเงยๆเก็บอยู่ เขาก็ มาเก็บด้วยก็โอเคอยู่ค่ะ มีเพื่อนเก็บก็สนุกดีเนาะ เนี่ย ได้เต็มตะกร้าอีกแล้วสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นการเก็บรอบสุดท้ายแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะว่า เกาลัดน่ะบนต้นมันก็เริ่ม มันเริ่มหมดแล้วค่ะนน เริ่มหมดแล้ว แล้วใบไม้มันเริ่มร่วงมาเต็มแล้วค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีกันเยอะแล้วนะ แล้วแม่ลินก็คงจะเป็นการเก็บเกาลัดรอบสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะ ปีนี้ได้เก็บเกาลัดอยู่ สามวันเอง ซึ่ง เอ่ออันที่ไหน อันไหนที่กินไม่ทันก็แช่แข็งไว้ในตู้แช่ก็มีค่ะทุกคน ทั้งเห็ดทั้งเกาลัดทั้งผัก สวนครัวเลยค่ะปีนี้ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์จริงๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เต็มตะกร้าเลย